สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนเต้นเพลง In the Name of Love นะคะ น้องคนนี้ขอมานะ คุณพี่ก็จะจัดให้จ้า ไปเริ่มกันที่ part ที่หนึ่งกันเลยนะท่าแรกให้เรากลับหลังหันนะคะ แล้วก็หย่อนขาขวาเอาไว้นะคะอ่าแล้วเราก็จะเดินขาขวาถอยหลังมานะคะอ่าปุ๊บแล้วก็จะหันหันโดยหันไปทางซ้ายนะคะ ใช้ขาซ้ายวาดมาหันมาปุ๊บเป็นหนึ่งนั่นเองนะคะ ตามด้วยเดินขาซ้ายเป็นจังหวะที่สองนั่นเองนะคะเนี่ยสองตามด้วยขาขวาค่ะ แล้วก็สามยืนข้างกันแบบนี้นะคะ ต่อด้วยท่าที่สี่ค่อยๆนั่งลงเอามือซ้ายนะคะลูบขาลงมานะคะอ่านั่งลงมาเป็นสี่นั่นเองนะคะ เอาเข่าลงแบบนี้ตามด้วยห้ามือขวาวางลงห้าวางไขว้มาทางซ้ายนะคะ แล้วก็หกก็คือก้มลงด้วยนะ เอาหัวลงไปด้วยนะคะ อันนี้เราถอยหลังไปนิดนึงเนาะกลัวทุกคนไม่เห็นนะคะอ่าอีกรอบนึงห้าแล้วก็ก้มหัวลงไปด้วยหกแบบนี้นะคะ ต่อด้วยจังหวะที่เจ็ดนะคะ เงยหน้าขึ้นเจ็ดแล้วก็จังหวะที่แปดเอียงหัวไปทางขวานะคะแบบนี้ก็จะเป็นแปดนะ อีกรอบนึงนะคะ เซตนี้นะจากหันหลังนะคะปึ๊บอ่าหันทางซ้ายมานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อด้วยเซตที่สองท่าแรกนะคะ มือขวาเนี่ยมันจะแยกออกไปด้านข้างไปทางขวานะคะ ส่วนมือซ้ายนั้นจะแนบลงกับพื้น เราก็จะก้มตัวลงไปแบบนี้ก็จะเป็นจังหวะที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นจังหวะที่หนึ่งนะ ตามด้วยจังหวะที่สองนะคะ มือซ้ายเนี่ยเอาขึ้นมาแนบข้างหน้าเราแบบนี้นะคะ พร้อมกับมีการโยกศีรษะไปทางฝั่งซ้ายแบบนี้ โยกซ้ายมาแล้วก็เอาขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนนั่งชิลมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นจังหวะที่สองนั่นเองนะคะ ต่อด้วยจังหวะที่สามเอามือขวาลูบไปด้านหน้า เหมือนกวาดอะไรสักอย่างหนึ่งมาหน้าเรานะคะ นี่คือจังหวะที่สาม ตามด้วยจังหวะที่สี่ เอามือทั้งสองข้างนะคะ ลูบจากพื้นนะคะ ขึ้นมาพร้อมกับยืดตัวขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นสี่ พร้อมกับเอามือขวาเนี่ยมาไว้ที่ประมาณข้อศอกเนี่ยนะคะ ก้มหน้าอยู่นะ นี่ก็เป็นจังหวะที่สี่นะคะ ต่อด้วยจังหวะที่ห้านะคะ เข่าทั้งสองข้างของเราเนี่ยจะสไลด์ไปทางขวานะคะ พร้อมกับยกมือขวาขึ้นด้วยนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นจังหวะห้าแบบนี้นะคะ จังหวะที่หก เอามือขวาเราลงมา ลูบไล้จากฝั่งไหล่ซ้ายมาหา อ่า หน้าอกฝั่งขวาแบบนี้ก็จะเป็นหกและนะคะ จังหวะนี้ ต่อด้วยจังหวะที่เจ็ดนะคะ พลิกขาเราไปนั่งพับเพียบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นเจ็ดนะคะ แล้วก็จังหวะและนะคะ ให้เราเอามือขวาของเราเนี่ยมาลูบแขนซ้ายขึ้นมาหาไหล่เป็นจังหวะแปดนั่นเองค่ะ อ่า อีกรอบนึงนะคะ จากจุดจบของเซตที่แล้วแบบนี้นะ โอเค พร้อมนะคะ ไป หนึ่ง ต่อด้วย สอง สาม สี่ สไลด์เข่า ห้า หก และ เจ็ด
และแปด เซตที่สามนะคะ ท่าที่หนึ่ง เอามือขวาเราลูบผ่านศีรษะเราไปทางนี้นะคะ แล้วก็เด้งตัวขึ้นด้วยหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นจังหวะที่หนึ่งนะคะ อ่า ทำมือพร้อมกับตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง แบบนี้นะ ยกตูดเราไปด้วยอย่างนี้นะคะ ต่อด้วยจังหวะที่สอง วางแขนซ้ายลง แล้วก็จังหวะและ หมุนศีรษะไปทางขวานะคะ พร้อมกับเอาขาขึ้นแบบนี้และสามนะคะ อ่า พื้นของเราไม่สะดวกในการทำท่านี้มากเลยนะ เพราะพื้นของเรามันเป็นเส้นเจ็บเข่ามากนะคะ ท่านี้นะทุกคน ทุกคนก็หาพื้นที่เหมาะสมแล้วกันนะ ของเรานี่คือแบบ อืม เจ็บเข่ามากนะคะ อ่ะ อีกรอบนึงแล้วกันนะทุกคน ท่าปราบเซียนมากเลยนะคะ หนึ่ง ตามด้วยสอง แล้วก็หมุนศีรษะสามขึ้นแบบนี้ โอ้โหนะคะทุกคน แต่ยังไงก็ยังจะขอลองอีกรอบหนึ่งสองและสาม โอ้โห แอลลั่นปัดไปเลยนะคะทุกคน ต่อด้วยจังหวะและนะคะ ให้เรายกตูดขึ้นแบบนี้ แล้วก็เหยียบด้วยปลายเท้าของเราเป็นจังหวะและนะคะ ต่อด้วยจังหวะที่สี่นะคะ ให้เราฉีกขาขวาเราออกมาข้างหน้าแบบนี้ ก็จะเป็นจังหวะที่สี่ ตามด้วยจังหวะที่ห้านะคะ ยกมือซ้ายกลับไปด้านหลังแบบนี้เป็นจังหวะที่ห้า ตามด้วย อ่า จังหวะที่หกนะคะ หันหลังแล้วก็ลุกค่ะ เป็นจังหวะที่หก แล้วก็เอามือสองข้างไปด้านหน้านี้เป็นจังหวะที่เจ็ด แล้วก็แปดนั่นเองค่ะ เซตนี้เป็นเซตที่หินมากๆเลยนะคะ ยากมากเลย อ่ะ ทวนอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะทุกคน อ่ะ เริ่มท่าด้วยการนั่งนะคะทุกคนนะ อ่า จากตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ด แปด ขึ้นมาเนาะ แล้วก็เป็นหนึ่งต่อด้วยสองและสามตามด้วย ยืนค่ะ และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า part ที่หนึ่งจบไปมาทวน part ที่หนึ่งทั้งหมดกันนะคะ เริ่มจากหันหลังนะคะทุกคน
หันทางซ้ายมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง ต่อด้วย สอง สาม สี่ สไลด์เข่า ห้า หก และ เจ็ด
และแปด ไปต่อเลยค่ะ หนึ่ง ต่อด้วยสองและสาม ตามด้วย ยืนค่ะ และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาต่อกันที่ part ที่สองกันเลยนะคะ ท่าแรกให้เราเอามือซ้ายนะคะ ขึ้นมาไว้ประมาณหน้าอกนะคะ พร้อมกับจิกขาซ้ายแล้วก็หมุนแบบนี้นะคะ เป็นจังหวะที่หนึ่งนั่นเองนะ อ่ะ ทำพร้อมกันเลยมือและขา หนึ่ง แบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อด้วยจังหวะที่สองนะคะ ให้เราเอาขาซ้ายไขว้ไปด้านหลังนะคะ อ่า พร้อมกับมือเนี่ยจะหมุนจากขวาแบบนี้นะคะ หมุนออกจากขวาคล้ายๆนาฬิกาเลย เข็มนาฬิกาเลยนะคะ อ่า หนึ่ง แล้วก็เอาขาซ้ายกลับเข้ามาด้วย และนะคะ เป็นจังหวะและนะ เสร็จแล้วให้เอามือลูดนะคะ สอง ดึง ดึง ดึงนะคะ เป็นจังหวะ สอง ดึง ดึง ดึงนะ ทุกคนมีดึง ดึงด้วยนะ ทุกคนนะ ลูดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ต่อด้วยจังหวะที่และนะคะ เหมือนเราตบหน้าตัวเองเลยนะ เอามือขวาขึ้นมาเนี่ย เหมือนตบหน้าตัวเองไปอย่างนี้ แล้วก็ปาดมาไว้ที่ประมาณเอวนะคะ พร้อมกับเอามา พอยที่เอวนะคะ เป็นสามนั่นเองนะคะ จังหวะนี้นะ อ่า เห็นไหมก็จะพอยขาซ้ายด้วยนะคะ ทุกคนนะ ก็จะเป็นจังหวะที่สามนะคะ อ่า ต่อด้วยจังหวะที่สี่นะคะ ให้เรามือทั้งสองข้างของเราเนี่ยยืดออกไปด้านหน้านะคะ พร้อมกับหักข้อมือลงแบบนี้ พร้อมกับยกขาขวาขึ้นด้วย ปึ๊บ งอตัวไปด้วยนะคะ ทุกคนนะ อ่า สี่ นั่นเอง และนะคะ วางขาขวาลงแล้วก็หมุน พร้อมกับเงยหน้า และห้านะ เอามือซ้ายเก็บขึ้นไปอย่างนี้ มือขวาเหยียดตรงไปเลย ตามด้วยจังหวะหก ลูดขึ้นมาที่สะโพก พร้อมกับมือฝั่งซ้ายเนี่ย ลูบผ่านศีรษะแบบนี้ หก นะคะ ตามด้วยจังหวะที่ท่องว่าและให้เดินขาซ้ายและนะคะ ตามด้วยขาขวานะคะ ก็ท่องว่าและเหมือนกันวางลงนะคะ อ่า และเจ็ด ยกขาซ้ายมาข้างหน้าแบบนี้พร้อมกับก้มหัวลง แปด ก็คือเอามือไปที่ตรงปากนะคะ มันจะเป็นท่อนที่เราว่าไซเลนนะคะ ทวนเส้นนี้หนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง และ สอง ดึง ดึง และ สาม ต่อด้วยสี่ และ ห้า หก และ และ เจ็ด แปด ต่อท่าเลยนะคะ ท่าต่อไปเอามือลูบสะโพกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นจังหวะที่และนะคะทุกคน พร้อมกับมีการเอนสะโพกนะ ไปทางซ้ายนิดหน่อยนะ และต่อด้วยจังหวะที่หนึ่ง เอาขาขวาก้าวไปข้างหน้าไขว้เลย พร้อมกับลูบมือขึ้นด้านหน้าขาหนึ่ง แบบนี้นะคะ ลูบขึ้นมาให้ถึงอกนะคะ ต่อด้วยจังหวะที่สอง เราจะเอามือมาไว้ที่บนอกของเราพร้อมกับเอาขาซ้ายก้าวมา แล้วก็มันจะหันทางซ้ายออกมาอย่างนี้นะ แล้วก็นั่งลง สอง แบบนี้นะคะ ตามด้วยสามเนี่ย ฉีกขาซ้ายออกไปแบบนี้นะคะ มือ มือขวาขึ้นบนท้ายทอยเลย มือซ้ายไปตามขา ตามด้วยและเอาขาซ้ายกลับมา ตามด้วยเอามือลูบสะโพกแล้วก็ยืนเป็นจังหวะที่สี่นะคะ แล้วก็เอาเลื้อยขึ้นไปประกบกันโดยมือซ้ายอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ต่อด้วยท่าที่หกนะคะ ควงสะโพกจากฝั่งขวาไปซ้ายนะคะ พร้อมกับมือขวาลดลงด้วยนะ อ่า ก็จะเป็นหกแบบนี้นะคะทุกคน ต่อด้วยท่าที่เจ็ด ลูบไล้มือขวาผ่านหน้าอกลงมาแบบนี้ แล้วก็เอาขึ้นไปเป็นเจ็ด เป็นเจ็ด แปดค่ะ ทวนเส้นนี้อีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน พร้อมนะคะ และ หนึ่ง สอง สาม เอาขาเข้าและ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อท่าเลยนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ แยกขาออกไปนะคะ แยกขาซ้ายออกไปอย่างนี้นะคะ ตามด้วยผายมือออกไปนะคะ แล้วก็เอามาเก็บที่เอวนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่หนึ่งนะคะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะ หนึ่ง ต่อด้วยจังหวะที่สอง เอาขาขวามาพ้อยลงแบบนี้เลยนะคะ เป็นจังหวะที่สองนะคะ ตามด้วยจังหวะที่สามนะคะ ให้เราทำมือทั้งสองข้างขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคน พร้อมกับเอาขาซ้ายนะคะ ขาซ้ายเนี่ยกวาดมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ อ่า ก็จะเป็นอันนี้จากสองนะ สาม กวาดมาแบบนี้นะคะ ทุกคน พร้อมกับเอาขึ้นแบบนี้ แล้วก็จะหมุนตัวไปข้างหลังนะ ในส่วนของมือเนี่ย ขณะหมุนให้ทำเป็นเหมือนกงจักรอะค่ะ ทุกคน ท่านี้ค่ะนะ หมุนจากขวามาซ้ายก็ว่าไปนะคะ ทุกคนนะ อ่ะ อีกรอบนึงนะ ก็จะเป็น สอง สาม สี่ ต่อด้วยจังหวะที่ห้านะคะ ให้ทำมือคล้ายๆเหมือนเราลำเลยนะคะ ทุกคนนะ อ่า แบบนี้นะ เหมือนตั้งวงอะค่ะ แล้วก็เอาขาซ้ายนะคะ เหยียดออกไปอย่างนี้ ก็จะเป็นจังหวะที่ห้านะคะ พร้อมกับค่อยๆเลื่อนลงมาเป็นจังหวะที่หกนะคะ ตามด้วยจังหวะที่เจ็ดนะคะ ให้เอาขาซ้ายเนี่ยมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ลูบจากตัวดันตัวขึ้นนะคะ แบบเวฟตัวเองขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นจังหวะที่เจ็ดนะ เจ็ด แล้วก็มาแปดนะคะ เอาขาขวาเรามาชิดขาซ้าย พร้อมกับเหมือนมือเอามากำคอเนี่ย เป็นจังหวะที่แปดนะคะ ทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อเซตถัดมาเลยนะคะ ให้เอามือทั้งสองข้างเนี่ยกำกำปั้นนะคะ แล้วก็ตีลงที่บริเวณแถวๆหน้าขาเรานะคะ พร้อมกับ อ่า ย่อตัวลงก็เอียงศีรษะไปด้วยนะ ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ เอาตูดไปด้วยเอียงไปด้วยเห็นไหม หนึ่ง ตามด้วยสองเนี่ยแบมือนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง สาม นั่นเองนะคะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม ตามด้วยการก้าวขาซ้ายนะคะ เข้าไปข้างหลังนะคะ ไปชิดกับขาขวานะ ก็จะเป็นจังหวะและพร้อมกับโปรยมือทางขวา สี่ ต่อด้วย ห้า โปรยมือทางซ้าย ตามด้วยจังหวะที่หก เอามือทั้งสองข้างนะคะ โดยข้างขวาเนี่ยทาบหน้าอกด้านบนนะคะ ข้างซ้ายหน้าอกด้านล่าง แล้วก็ทำเหมือนเป็นบล็อกอะค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ หมุนไปนะคะ เอาขวาเปลี่ยนทางลงมาอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ก็จะเป็นหกและเจ็ดนะคะ จังหวะนี้ พร้อมกับมีการควงศีรษะด้วยนะคะ ทุกคนนะ โดยจากขวามาซ้าย แล้วก็กลับมาที่ขวาแบบนี้นะคะ ปึ๊บ ให้เราสังเกตนะคะ จังหวะที่มือขวามันไปอยู่ทางไหล่ซ้ายเนี่ย หัวมันจะเอียงไปทางขวาแบบเนี้ย เนี่ย หกและเจ็ด เนี่ย เห็นไหม พอมือซ้ายมันไปทางไหล่ขวา หัวมันก็จะไปทางขวานะคะ แปด กระโดดขึ้นแล้วก็กางขากางแขนออกนั่นเอง อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนนะ หนึ่ง สอง สาม ตามด้วยและสี่ ห้า หก และเจ็ด ต่อด้วยแปด อ่ะทวนทั้ง part อีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง และสองดึงดึงและสาม ต่อด้วยสี่และห้า หก และและเจ็ด แปด และหนึ่ง สอง สามเอาขาเข้าและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ตามด้วยและสี่ ห้า หก และเจ็ด ต่อด้วยแปด part ที่สามนะคะ part สุดท้ายแล้วนะ ให้เรายกขาขวาไปทางซ้าย แล้วก็เอามือเนี่ยเหมือนเหมือนแตะหน้าผากเรานะคะ ก็จะเป็นจังหวะหนึ่งแบบนี้นั่นเอง ต่อด้วยก้าวขาขวาลง พร้อมกับดึงขาซ้ายเข้ามา แล้วก็ยกขาขวาขึ้นอีก สอง ทิ้งลงแบบนี้มือกำนะคะ ทุกคนนะ อีกรอบนึงนะคะ อ่า ก็จะเป็นจังหวะ จบจากนี้เนาะ หนึ่ง และสอง แบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อด้วยจังหวะและให้วางขาขวาลงและจังหวะที่สามโปรยมือขวาลงไปนะคะ
นะคะ
สาม แล้วก็จะโปรยอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ก้าวขาซ้ายมาข้างหน้าด้วย เป็นจังหวะสี่นะคะทุกคนด้วยจังหวะห้านะคะ
ต่อ
เอาขาขวาเนี่ยไขว้มาทางด้านหลังนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนแขนให้แขนซ้ายลงอย่างนี้นะคะ เป็นจังหวะห้านะ ต่อด้วยจังหวะที่หกนะคะ แขนซ้ายนี่ขึ้นไปเลยเหมือนลำจีนนะคะ ทุกคน ฟึบนะคะ เออ มีการแบบค่อยๆลงมาหกนะคะ เป็นจังหวะที่หกนะคะ แล้วก็จังหวะที่เจ็ด แปดนะคะ เอามือขึ้นไปสองข้าง เจ็ด แปด อ่า แล้วก็ทิ้งลงนะคะ อ่ะ อีกรอบนึงนะคะทุกคนนะ หนึ่ง และสอง และสาม สี่ ห้า ลำจีนค่ะ หก ค่อยๆลงมาตามด้วย เจ็ด แปด ต่อด้วยท่าถัดไปยกมือขึ้นกำทั้งสองข้าง แล้วก็ทิ้งลงมาพร้อมกับยกขาซ้ายขึ้นนะคะ เป็นจังหวะหนึ่ง ตามด้วยเอาขาซ้ายเนี่ยไขว้ไปข้างหลังนะคะ พร้อมกับทิ้งมือขวาไปด้วย สอง แบบนี้นะคะ ต่อด้วยจังหวะที่และนะคะ เอาขาซ้ายกลับมาพร้อมกับยกขาขวาเอามือมาแตะเป็นจังหวะที่สามนะคะ ต่อด้วยจังหวะที่สี่ เอาขาขวาถอยลงไปพร้อมกับทิ้งมือขึ้นไปอย่างนี้นะคะ กำกำปั้นเป็นจังหวะที่สี่นะคะ จังหวะที่ห้า เอาแขนขวาขึ้นคล้ายๆท่าตีวอลเล่อะค่ะนะคล้ายๆท่าตีวอลเล่นะคะเออนะตามด้วยย่ำขาซ้ายด้วยนะคะอีกรอบนะก็จะเป็นห้าแล้วก็แขนขวาขึ้นค่ะหกก็ย่ำขาซ้ายเหมือนเดิมตามด้วยจังหวะที่เจ็ดนะคะเอามือซ้ายเนี่ยมาแตะที่ประมาณไหล่นะคะพร้อมกับมือขวานี่วาดออกไปพร้อมกับเก้าหมุนเห็นไหมคะก็จะเป็นจังหวะที่เจ็ดนะคะอีกรอบนึงนะคะทุกคนนะเมื่อกี้มันติดกำแพงนะคะทุกคนอ่าขาขวาก้าวออกไปเจ็ดแบบนี้นั่นเองนะคะมันหันมาขาขวาอยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมตามด้วยจังหวะที่แปดให้ทิ้งขาขวาไปด้านหลังนะคะกวาดไปวาดไปเหมือนเดิมแปดแบบนี้นะคะพร้อมกับวาดมือไปด้านหลังด้วยอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนเซตนี้นะไปหนึ่ง สอง และสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อด้วยเซตถัดไปนะคะให้เอาขาซ้ายเนี่ยก้าวพร้อมกับลูบมือขึ้นแบบนี้นะคะนับว่าและตามด้วยจังหวะหนึ่งเนี่ยจิกขาแล้วก็หมุนอีกแล้วหนึ่งนะคะต่อด้วยจังหวะที่สองนะคะให้เอามือมือจากที่มือซ้ายเนี่ยค่ะดันเหมือนดันอะไรลงไปสอง ต่อด้วยการเปลี่ยนมือซ้ายขึ้นพร้อมกับก้าวขาซ้ายออกมาเป็นจังหวะที่สามแล้วก็เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งค่ะสี่นะคะจังหวะนี้นะต่อด้วยจังหวะที่ห้านะคะทิ้งไปทางซ้ายแบบนี้นะคะพร้อมกับยกขาขวาขึ้นแบบนี้นะคะเป็นจังหวะที่ห้าและไขว้กันนะคะแขนไขว้กันแบบนี้ห้าและแล้วก็จังหวะที่หกเอามือขวามาไว้บริเวณหน้าอกแบบนี้นะคะเป็นจังหวะที่หกนะแล้วก็และอีกรอบนึงค่ะต่อยลงไปนะคะจังหวะที่เจ็ดต่อไปนะคะเอามือทั้งสองข้างเราเนี่ยปัดไปข้างหลังนะคะพร้อมกับมีการเหมือนถอยตัวไปข้างหลังยกขาขวาขึ้นเจ็ดและนะคะแปดวางลงหันปึ๊บมาจบนั่นเองค่ะทุกคนอ่าเซตสุดท้ายแล้วอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคนนะทวนอีกหนึ่งรอบนะเซตนี้นะคะและหนึ่งตามด้วยสองต่อด้วยสาม สี่ทิ้งห้าและหกและเจ็ดและแปดจบ
เดี๋ยวเรามาทวน part ที่สามทั้งหมดกันเลยนะคะ
หนึ่งและสองและสาม สี่ ห้าลำจีนค่ะหกค่อยๆลงมาตามด้วยเจ็ด แปดไปหนึ่ง สองและสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ หนึ่ง ตามด้วยสองต่อด้วยสาม สี่ ทิ้งห้า และหก และ เจ็ด และ แปด จบ
ทีนี้เรามาทวนตั้งแต่ part ที่หนึ่งถึง part ที่สามเลยนะคะ
เริ่มจากหันหลังนะคะทุกคน
หันทางซ้ายมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง ต่อด้วยสอง สาม สี่ สไลด์เข่าห้า หก และ เจ็ด
และ แปด ไปต่อเลยค่ะ หนึ่ง ต่อด้วยสอง และสาม ตามด้วย ยืนค่ะ และ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง และ สอง ดึง ดึง และ สาม ต่อด้วยสี่ และ ห้า หก และ และ เจ็ด แปด และ หนึ่ง สอง สาม เอาขาเข้า และ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ตามด้วยและสี่ ห้า หก และเจ็ด ต่อด้วยแปด หนึ่ง และสอง และ สาม สี่ ห้า ลำจีนค่ะ หก ค่อยๆลงมา ตามด้วย เจ็ด แปด ไป หนึ่ง สอง และสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ หนึ่ง ตามด้วยสอง ต่อด้วยสาม สี่ ทิ้ง ห้า และหก และ เจ็ด และ แปด จบ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลง In the Name of Love นะคะ ยังไงใครมีเพลงไหนที่อยากให้แกะให้ให้สอนก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ